อำเภอพุทไธสงนะครับ หน้างานบ้านคุณครูหลินนะครับ มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนผูกเหล็กนะครับ เทคานคอดินนะครับ ในส่วนของตอหม้อแล้วก็เทลีนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าหน้างาน เป็นยังไงนะครับ ผมก็เดินมาจากด้านหลังนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ย้อนแสงนะครับ มันจะไม่ย้อนแสงนะครับ ด้านหน้าอยู่ฝั่งทางโน้นครับ ฝั่งทางนี้เป็นด้านหลังนะครับ ที่เห็นเป็นปูนนี่คือลีนนะครับ ลีนครับ ซึ่งก็เทสูงขึ้นมาจาก ผิวดินค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผูกเหล็กคานคอดินเรียบร้อยแล้วนะครับ รอเข้าแบบแล้วก็หล่อคานครับ โหลดปูนลงในคานนะครับ มาดูงานกันใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ ข้ออ้อย สิบสอง มิลนะครับ ตรงนี้จะเป็นเสานะครับ เสาก็ประมาณนี้นะครับ เหล็กข้ออ้อย ตรงนี้จะเป็นเหล็กแอดนะครับ เหล็กแอดเหล็กเสริมนะครับ เสริมให้เพิ่มความแข็งแรงนะครับ เสริมประมาณนี้ตามแบบเลยนะครับ ในส่วนของเหล็กตรงนี้ก็ดัดหลบนะครับ ดัดหลบ ดัดหลบเสานะครับ นี่นะครับ ดัดหลบเสาแล้วก็ ลอดเข้าไปในเหล็กเสานะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคานซอยนะครับ คานซอย คานซอยของห้องน้ำนะครับ หน้างานก็ประมาณนี้นะครับ คานหลักยาวเลยนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องครัวฝั่งทางนู้นนะครับ ทางนู้นจะเป็นห้องพระนะครับ ห้องพระก็สามารถเป็นห้องนอนได้เหมือนกันนะครับ ห้องโถงระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ นี่ก็ เหล็กก็เป็นเหล็กมอกเลยนะครับ งานก็จะเป็นงาน มาตรฐานทุกหลังนะครับ สร้างแล้วก็ไม่เสียดายเงินแน่นอนนะครับ บ้านครูหลินนะครับ บ้านครูหลิน นี่ครับ ให้ดูตั้งแต่ภายในเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเชื่อใจใน การทำงานของเรานะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ว่าบ้านออกมาแข็งแรงแน่นอน ได้มาตรฐานทุกหลังแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ